With you. On behalf of AirAsia, Captain Pantara.
นะคะ
ไอ้นุ
ไม่
ไปเปิดคลิปก่อนแล้ว
สวัสดีค่ะตอนนี้
ตอนนี้เราอยู่ที่
เชียงใหม่อยู่ที่
และกำลังจะไปที่
ไปไหนวะ
โมลี Natural Farm
มัวลิ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหน
แอฟริกาใต้
โมลิ Natural Farm Cafe เหนื่อยมากยังไม่ถึง ตรงนั้นเลยตรงที่เราจะไปก็คือตรงนั้นจะเป็นแบบ ข้าว ของกินต่างๆไก่น่ารักจังเลยชิคเก้น ไก่ทำไมน้องตัวใหญ่จังวะ
คันหลังเลี้ยวก็มาคันเกาตัวเองคันหลังตัวเอง
ตัวใหญ่มากอะ
แมวดอย
น้องแมวสวยมากเลยอะ โอ้ยน้องตอบด้วยอะ นี่อันนี้เป็นซาบะเทริยากิใช่หรือไม่
ใช่
มันจะมีแบบ กลิ่นหอมๆแบบดอกไม้ซากุระใช่ไหม ใช่ไหมคิดเหมือนกันไหม
กลิ่นมันเยอะไปอะ
น่ารักมาก ทำอะไรเขา create
เฮ้ย
อะไรอะ ตอนนี้เรากำลังมาไปที่ มันชื่ออะไรไม่รู้อะ ไปโป่งแยง Adventure Park อันนี้ก็จะเป็นที่แบบมาซื้อตั๋ว ก็จะมีแบบหลายอย่าง แต่ว่าเราจะเล่น coaster อันนี้คนละ150นี่แลกเหรียญมาอย่างนี้
เหรียญนี่คืออะไรอะ
เอาไปคนละเหรียญ เราต้องหยอดเหรียญ เข้าไปจังซี่ ส่งสองคนนี้ก่อน เขา
กำมั่นๆนะโทรศัพท์อะ
กำมัน เด็กอ่ะ มึงอยากเฮ้ยไม่ใช่มึง
Ocean blue, I come home for you. Cut my hair in the dress that you wear. Don't you leave now, it's my time to go. I'll be
ทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมาก อันนี้ก็เป็นรางอัตโนมัติแหละ ความจริงมันจะมีที่บังคับ แต่ว่าอันนี้ก็คือชิลละ ปล่อยมือ อีกสองคนนั้นไปนู่นแล้ว อะไรน่ากลัวกว่าที่คิดปะแต่สนุก
มึงเห็นไหมว่ามันขึ้นแสดงว่าต้องมีลงเดี๋ยวมึงรอดู
ไม่ อันนั้นคือจบแล้ว
โอ้ลุงยังจะเร่งเร็วๆมาเลยเสียดายว่ะ
สนุกกว่าที่คิดอ่ะ โอ้ย
สนุกจังเลย
โอ้ ย สั่นมาก มันขึ้นไป
เสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กนี่แม่ง
น่ากลัวไหม
เป็นนี่คือเป็นเฉพาะของเราป่ะเนี่ย
ไม่รู้ เดี๋ยวลองถามอีสองคนนั้น มาถ่ายวิดีโอเนี่ยอุ้ยสวยมากอีนุ
เห็นไหมเราโทรศัพท์ตก
สวยมาก อันแน่ เราจะไปเดอะดอย โอ้ทางขึ้น
คันหลังก็มารุ่นเดียวกัน
ขึ้นเดียวกันเลย
เชียงดาว
โอ้ โหเชียงดาวหนักกว่านี้ ไม่ใช่ทางดีๆอย่างนี้เลยอะเป็นดินเลยอะ
Every time you wake up feeling worse and you check the time. It's never what it feels like, just throw me a dime.
ถึงแล้วทุกคนเราจะพักกันที่เดอะดอยเดอะดอย อันนี้ทางเข้าไป อุ้ย น่ารักกระปุกกระปิกกระปุกกระปิกกระ นี่คือแต่ละกระโจมก็จะมี ห้องน้ำ โอ้เป็นอะไรกับเลข7วะเราอะ ก็ถือว่าดีกว่าที่อื่นหรือเปล่า เพราะว่าที่เรามาที่นี่เพราะเราเห็นว่าห้องน้ำที่เนี่ยดูดีสุดแล้วทุกคนบนดอยนี้ มีพัดลม มีดอกไม้แห้ง รีวิวทุกอย่างในนี้ มีโคมไฟ มีพัดลม อันนี้ก็เป็นถังขยะหรือเปล่า มีปลั๊กพ่วงให้ด้วย Wi-Fi น้ำแก้ว ต่างๆ ต้มน้ำ ใดๆ
Everything was good, then you would feel alive. If everything was good, then you would feel alive. Everything was good, then you
กินหมูกระทะกัน โอ้นี่หนาวมาก หนาวหนาวจริง ใส่เสื้อสามชั้นอะ มึงตะโกนดิ พี่หมูกระทะที่หนึ่งตรงนี้ เนี่ย ตะโกนอะไรเขาตรงนั้น อ๋อไปแล้วพี่ อุ้ยเธอไม่ร้อนเหรอ
เทแรงไว้แรงคึกไว้
ก็น่าจะรู้ตัว
เปิดด้วยอะไรวะ
เปิดได้เบียร์ขวด
เฮ้ยมึงเก่งเกิน
เออ
ยิงเข้าวอล์กกูไหม <laughs> กูถ่ายอยู่นะ เฮ้ยทักทายกล้องหน่อย
ว่าไงครับ
ชุดละ450สั่งมา2ชุด ก็ได้แค่นั้นที่เราเห็น
แค่นี้แหละ
<laughs> เออ
ได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นนะ
เขาเลี้ยงชิ้นนี้อยู่
ไม่มีจองอ่ะเออ
มี
ไม่รู้จักหรอกใครดีใครได้
ก็ไม่ทำไม่มีอะไรทำเลย
หนาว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 
ไอ้อภิสดา
โหน่งช่าช่าช่า
เดี๋ยวกูเท่งเลย
กูเล่นไม่ครบเลยทั้งกลุ่มเลย
เท่งชวนชื่นกูตัดก่อนเลยกูตัดก่อนเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
กระจอก
ยังมีบอลชนยังมีบอลชนชื่น
เจมมาเจมมากูเจมมาแล้ว
เนี่ยบอลชวนชื่นอะไร
กูเจมมาเพื่อนต่อมา
ไปแล้วบอลชวนชื่น
อันยังซีโย
Good morning ทุกคนตอนนี้เป็นเวลา ตี 5:50 โอ้ยเราเพิ่งตื่น จะมาดูพระอาทิตย์ขึ้น ไม่รู้จะได้ยินเสียงเราหรือเปล่านะเพราะว่าลมแรงมาก น่ากลัวไหมแสงน้อย แล้วดูสภาพ หน้าสด ตอนนี้น่าจะประมาณ12องศานะที่เราดูมาก่อนหน้านี้เราดูพระอาทิตย์ขึ้นกัน ตอนนี้เริ่มเห็นแบบ ไรๆแล้ว เพิ่งตื่นจริง เสียงยังไม่มาเลย และอัปเดตสถานการณ์ตอนนี้ก็เป็นเวลา6 โมงซึ่ง อีนกตื่นแล้ว อีนก Good morning โอ้หนาว มีอะไรวะ ก็มีแค่ข้าวต้มใช่ไหม แล้วก็มีขนมปัง ปิ้ง แล้วก็มีชงชาน้ำส้ม
Right there on top of the moon, we could sit and do nothing. I wish we were bold to just fly away. I don't wanna care,
เธอบ๊ายบายกล้องเร็ว
just be here and I'm good
แล้วก็ตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงทำใจก่อนที่จะแบบอาบน้ำนะคะทุกคน
alone.
อาบคนสุดท้ายเลย หนักใจไม่กล้าอาบ หนาวมาก นี่ เดี๋ยวเราจะเช็คเอาท์ เอ้ยชอบทางเดินตรงนี้มากเลยอะ คือมันน่ารักอะ มันจะมีบ้านแบบกระบอกไม้ไผ่แบบนั้น แต่มีประมาณ3หลัง มันเต็มอะทุกคน แต่ว่าบ้านกระโจมแบบเนี้ยก็สวยนะ ตรงนั้นก็จะเป็นเหมือนแบบตรงแบบพวกล็อบบี้ เช็คอินเช็คเอาท์ตรงนั้น กินอาหารเช้าตรงนั้น
Be okay, miss you like an old friend.
บ๊ายบายเขาเร็ว
นี่กูเหยียบเบรกแบบสุดๆอะ
เธอ
รถอย่างไร
บ๊ายบายสวยๆ ไม่หยุดบ๊ายบายเลยนะ
Too scared now, thinking I should call up, I'm not. I think it's odd how we always wait another day. How we watch things that kids walk away.
อันนี้กะเพราหมูสับ พิซซ่ามาการิต้า แล้วก็อันนี้คืออะไรนะสปาเกตตี้คาโบนาร่า
I stay down by the bar,
ไอ้ แก้มตุ๋ยเลย
home.
โอ้ น่ารัก
I wish we were bold to like sail.
ดิ น่ารักอ่ะ ถ้าเสร็จแล้วเดินมาตรงที่เป็นต้นสน ก็คือมันก็คือตรงนี้ที่คนชอบมาถ่ายรูปกัน คอนเทนต์หนึ่ง
I just don't wanna care. Can you be here and I'm good alone? I'll be okay, miss you like an old friend. Too scared now, thinking I should call up.
เธอเบื่อไหม เบื่อไหม เออ
เป็นบานกระจกหมดเลย สิ่งต่างๆที่มันควรจะมีปกติ ตู้เย็น มินิ เอาเปิดไม่ได้ เอาเปิดอีกด้านหนึ่งตายแล้ว ไม่เห็นมีอะไรเลย ความจริงต้องแช่น้ำหรือเปล่า มีกระจกแบบเต็มตัวให้ด้วย เลิศ แล้วนี่อะไรอ่ะ เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะ อ๋อ เป็นไดร์เป่าผมแล้วก็เหมือนกระจกเอาไว้แบบแต่งหน้า ดูดี ดูดี มี shower rain นะคะ นี่มีม่าน จะเปิดม่านอาบน้ำก็ย่อมได้ทุกคน และนี่คือสภาพ รอบๆโดยรวม มีความสวนมาก แนะนำสถานที่เร็ว เร็ว ตอนนี้เราอยู่ที่ไหน
ตุรกี
ไอ้เหี้ย ตอนนี้เรากำลังทำอะไรคะ
谢谢下来，谢谢嘛，莫罗西嘛，是下谢谢我是的我嘛信爷了。
ต่อดิ ต่อ
谢谢啥是不懂。โอ้อาหารตามสั่งเชียงใหม่
กาดหน้ามอทุกคน
สีช่องเฉียงอากาศนามอ
สั่งอะไรไป
เฉียวช่องสีคง
พริกเผาซี่โครง ราคาเท่าไหร่
สีลังสี40
40 บาทค่ะ บวกไข่ดาวเท่าไหร่
หาบัตร
5 บาท
โอ้โห ทุกคนแสงดีมาก เหมือนแบบบานกระจกมันเยอะทุกคน เปิดมาก็คือแบบแสงเข้าเต็ม ตอนนี้นะคะก็เป็นเวลาประมาณเกือบ 11 โมงแล้ว อันนี้ก็คือวันที่ 14 หรือเปล่า วันนี้ไม่มีอะไรมากไปคาเฟ่นู่นนี่นั่นทำธุระแล้วก็เดี๋ยวตอนค่ำๆก็คือ 1 ทุ่มเนี่ยต้องไปที่วอร์มอัพแหละ เอาโต๊ะ หิวข้าวไม่ไหวแล้ว
ชี้หลักฐาน ไปรอแอนคนเดียวเลยเนี่ย ชุดร้าน NYA ค่ะ tie-in ใน YouTube
แล้วขึ้นลิงก์ตรงนี้
เจียขึ้นลิงก์เหี้ยอะไรไว้ขึ้นลิงก์ได้ด้วยเหรอไม่รู้
เพราะแถวมอเขาจะชอบเรียกแบบ คน แต่ว่าคนหน้าตาดีๆเขาจะเรียกว่าช้างเผือก ไม่ใช่เรียกน้องผู้ชายนะ
แล้วท่านสมมติแบบว่า
น้องผู้ชายคนนั้นเรียกว่าน้องชายผู้ชายคนนั้นช้างเผือกอะตัวผู้เท่านั้นตัวผู้เท่านั้น
ถ้าผู้ชายช้างเผือกก็แปลว่าผู้ชายหล่อไงอ่ะ
มันมีเพจในเฟซบุ๊กอะไม่รู้ดีอะไรช้างเผือกในป่า
ถ่ายไหมรออยู่ จมูกเลอะดังมึงโด่งเกินอ่ะ
ดูอันนี้เป็นไงวะ
จมูกโด่งเลยกินอันนี้ แล้วจมูกปกติเขาเริ่มปาก
ไม่เวลากินแล้วมันอันนี้
แล้วยกสูงอ่ะ
ปกติมันจะเริ่มปาก
จมูกไปโดนฝั่งนี้
ว่าจมูกกูก็ติดแล้ว
ลอง
กูไม่กินเลย
โอ้ได้ช็อตหวานไปทีนึง
เอออย่าลืมว่าถ่ายอยู่สัตว์
ได้แหมได้ช็อตหวานไปทีนึงกู
ลืม
กูตัดอันเนี้ยเอาแน่ ได้แล้ว
วันนี้คุณนุ๊กใส่เดรสของอะไรคะ
อะไรอ่ะ
ปฏิทินเหรอ2021เอาไว้เอาไปติดตรงผนังห้อง เอาอะไรเด็กจุน
ฮะ วาดรูปดิ ถ้าบูลด็อกบูลด็อก
บูดอกว่านี่ว่าไม่เป็นอ่ะ
บูลด็อก
แปะเข้าไปข้างในกัน
เดินเดินไป โอ้เธอ เป็นอะไรอ่ะ
สีน้ำของขายไหมเนี่ยซื้อ เฮ้ยโปสการ์ด มือนิ่งเลย ลูกวันนี้เราอยู่ย่านอะไรวะ
เยาวราชสำเพ็ง
เดี๋ยวราชสำเพ็งที่เชียงใหม่
มาซื้อผ้าเนี่ยกำลังจะทำทีสิสอยู่
โจเฟบบิก คือคาเฟ่นี้ก็คือป้ายก็คืออยู่ตรงนี้เลย
นะครับ
โรงเรียนกูอะหญิงล้วนแต่กูเรียนกระบี่กระบอง
กูเรียน
ไอ้บองนั่น
ฉาบชิดชิดจ้วงแทงเลยนะ
เออ ไอ้สัตว์ให้กูเรียนทำไมเนี่ยกูเป็นผู้หญิง
ครับ ยกชิดจ้วง
แล้วบอกให้กูไปเอาแบบ
แรงแล้ว
ไม่แสงดีบัตรวัน
แรงนั่งว่า
อาถึงน้ำแล้วครับ
คนเยอะจริง
ไอ้ร้านดิวกิมมิ่งมันปิด
อย่าเนี่ย
อีนกกูว่าแล้วที่กูไม่สั่งเพราะกูไม่ชอบมิ้นท์แล้วมันก็เป็นแบบที่กูไม่ชอบ
เออมินแรง
อะไรวะไปกินยาสีฟันหน่อยนี่เหรอ
มันคือมิ้นท์ผสมอะไรนะ
ของใครเนี่ย
พีชแล้วก็
พีชแล้วก็มีใส่สับปะรด
มิ้นท์ชีสสับปะรดโอ้โห
กูเป็นรีฟันเหรอวะ
กูไม่ไหวจริง
จุ่มไปไม่เลยไอ้สัส
แต่เรากินได้นะแต่ไม่ได้ชอบ
ยาสีฟันเด็กอ่ะ
กูว่าของกูยังโอเคอยู่แต่ว่าก็แบบปลาแรม
เรานี้ดิ
ตอนที่อูบอกแบบเออใกล้มาก
ปลาแรม
นี่แอบได้อยู่
มันพูดซ้ำแต่
แอบได้แอบได้
ไม่ไป
แอบได้อยู่
เป็นอย่างไร เป็นอย่างไร
แรมจริงด้วย
เออ อาการหนัก บวมมาก อันแน่อันแน่ อันแน่
เดี๋ยวหาย
กินแล้ว เอาอีกดิ
ไม่ของดีมีครั้งเดียว
<laughs>
จานแอนแอนเดอะเบสแอนกูเกิลเนี่ยของดีมีครั้งเดียว เย็ด
โอ้ย
ทำไมมันวุ่นวาย มันวุ่นวายจังวะ
แกงเขียวหวานไก่แม่งมีฟักสองชิ้นไก่สองชิ้นมีเหี้ย
ไอ้เหี้ยนี่ก็อีกคน
โอ้เหี้ยไก่โคตรก่อย
เออ พูดปิดคลิปหน่อย
ปิดคลิป
พูดปิดคลิป ปิด vlog นี้เร็ว
บ๊ายบาย
บ๊ายบายแค่นี้เลย แค่นี้เลยทำท่าด้วย
เที่ยวบิน TG4103 การเดินทางไปยังท่าอากาศยาน